น้องหมามาอาบน้ำตัดขนสั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า <laughs> เสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไงนะ
ตัดขนสั้นลดปัญหาขนหลุดร่วง
ตัดขนสั้นลดปัญหาเรื่องปัญหาหลุดร่วงนะคะ
พี่ช่างลูกตาลกำลังโกนขนให้กับน้องปั๊กนะครับ น้องปั๊กจะมีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วง นะครับ แล้วก็ขนชอบติดเสื้อผ้าฟุ้งกระจายในบ้านในรถนะครับ เข้าไปในระบบทำความเย็นนะครับ การตัดขนให้น้องปั๊กก็จะได้แบบเรียบเนียนแบบนี้นะครับ นี่นะ ดูไม่น่าเกลียดนะ เพราะว่าตัดทั้งตัวแล้วเนี่ยมันจะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงได้ด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับว่าตัดขนให้น้องปั๊กเสร็จแล้วเป็นยังไง
เสร็จแล้วนะคะ น้องหมามาอาบน้ำตัดขนสั้นนะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ได้ดิ้นดูกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะ กลับบ้านได้